สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ OFFICIAL วันนี้เราอยู่กับสำนักถังเลิศภพจบแดน หรือถังซานภาค2นะครับ ซึ่งเนื้อหาเหตุการณ์ต่อไปนี้อ้างอิงตามนิยายทั้งหมดนะครับคำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ ขณะที่หวังเยียนกำลังไต่ตองเรื่องนี้กับตัวเอง จู่ๆก็มีคนพูดขึ้นมา คนแรกที่ไต่ตองได้คือเป้ยเปย โดยเป้ยเปยพูดขึ้นว่า ข้าเห็นด้วยกับสิ่งที่อาจารย์หวังพูด ข้ายินดีจะลองใช้อาวุธยาน เสียงของเป้ยเปยเต็มไปด้วยความแน่วแน่มาก เขาไม่เคยเป็นคนโลเล สีหน้าอันอบอุ่นของเขาไม่สามารถซ่อนหัวใจที่เข้มแข็งของเขาได้ และเขาก็เป็นคนที่เมื่อตัดสินใจอะไรแล้ว เขาจะทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ เช่นเดียวกับตอนที่เขาเข้าร่วมสำนักถังเพื่อเห็นแก่ถังยา เมื่อเขารู้สึกได้ถึงการจ้องมองที่แปลกประหลาดของเพื่อนร่วมทีม เป้ยเปยก็กล่าวด้วยน้ำเสียงต่ำต่อไปว่า ในพวกเรา7คน 5 คนเป็นคนของสำนักถัง ยกเว้นซางสือและนานๆ ทุกคนรู้ประวัติของสำนักถังเป็นอย่างดี ครั้งหนึ่ง เราเคยเป็นการดำรงอยู่ที่รุ่งโรจน์ที่สุดบนแผ่นดิน ในเวลานั้น ความรุ่งโรจน์ของสำนักถังนั้นยิ่งใหญ่กว่าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ แต่ทำไมความรุ่งโรจน์ของเราจึงหายไปได้ เป็นความจริงที่มีเหตุผลบางอย่างอยู่เบื้องหลัง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราถูกกำจัดไปตามกาลเวลา เพราะการเกิดขึ้นของอาวุธยานส่งผลกระทบโดยตรงต่อแหล่งดาวไร่ของเรา นี่คือเหตุผลหลักของการเสื่อมถอยของสำนักถัง ข้าแน่ใจว่าทุกคนรู้ดีว่ามีอาวุธลับของสำนักถังอยู่น้อยมาก ที่ใช้ในกองทัพน้อยเสียจนข้าสามารถพูดได้เลยว่าพวกมันไม่เคยถูกใช้งานเลย เราไม่สามารถหยุดกาลเวลาได้ แต่เราทำได้เพียงปรับตัวให้เข้ากับกาลเวลาเท่านั้น เราจึงจะทำให้สำนักถังกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง ขณะที่เขาพูดสายตาก็จับจ้องไปที่หัวอีหาวก่อนจะพูดต่อไปว่า ในตอนแรกที่ศิษย์น้องของข้าเข้าร่วมสำนักถัง เสี่ยวหย่าและข้าก็ได้พูดคุยกันไว้ว่า ทิศทางการพัฒนาในอนาคตของสำนักถังจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรารวมอาวุธลับของเราเข้ากับอาวุธยาน หากเราประสบความสำเร็จมันก็จะสำเร็จเพราะอาวุธยาน หากเราล้มเหลวมันก็จะล้มเหลวเพราะอาวุธยานด้วยเช่นกัน เราจะขึ้นมาจากที่ที่เราตกลงไปได้ และนี่ก็เป็นทางออกเดียวของเราที่จะก้าวไปข้างหน้า ในฐานะวิญญาจารย์สายโจมตี หัวใจของข้าบอกให้ข้าปฏิเสธแหล่งพลังที่มาจากต่างแดนอย่างอาวุธยานแต่นี่ก็เป็นการปฏิเสธการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นของกาลเวลาในฐานะคนโตที่สุดในพวกเราทุกคนและก็ยังเป็นศิษย์พี่ใหญ่ของสำนักถัง ข้าต้องเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนแปลงตัวเองเมื่อเรากลับไป ข้าจะขอให้โรงเรียนอนุญาตให้ข้าเรียนที่แผนกอาวุธยานนอกเหนือจากการเรียนในปัจจุบันของข้า แม้ว่าข้าจะสร้างมันไม่ได้แต่อย่างน้อยข้าก็จะได้เรียนรู้วิธีใช้งานมัน คำพูดของเป้ยเป่ยนั้นทรงพลังและก็ดังก้องกังวานพอแม้แต่อารมณ์ของหวังเหยียนก็ยังปั่นป่วนเขารู้สึกดีใจมาก ไม่ต้องสงสัยเลยว่าคำพูดของเป้ยเป่ยนั้นมีน้ำหนักมาก ในบรรดาเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไลเคิลรุ่นใหม่ด้วยความเห็นชอบของเขาการโน้มน้าวใจคนอื่นจะง่ายขึ้นมาก ทางด้านสีซานสื่อพยักหน้าแล้วกล่าวว่าอาจารย์หวังสิ่งที่ท่านและเป้ยเป่ยพูดนั้นสมเหตุสมผลข้าเข้าใจสิ่งที่ท่านหมายถึงแต่ข้าก็ยังมีคำถาม 2-3 ข้อที่อยากจะถามท่าน เป็นไปได้สูงมากที่ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในอนาคตจะเป็นวิศวกรยาน แต่ด้วยระดับความแข็งแกร่งของเราในปัจจุบัน มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่เราจะเป็นวิศวกรยานได้กล่าวอีกนัยหนึ่งเราไม่สามารถใช้ทักษะยานทั้งหมดของเราเพื่อเพิ่มพลังยานได้เช่นเดียวกับวิศวกรยาน ในเมื่อเป็นเช่นนี้เราจะไม่อยู่ข้างหลังคนอื่นตลอดไปหรือ นอกจากนี้มันก็ยากมากสำหรับเราที่จะเรียนรู้วิธีสร้างอาวุธยานเราสามารถเรียนรู้วิธีใช้งานได้เท่านั้นแต่เราจะไม่มีวันใช้งานพวกมันได้ดีเท่ากับวิศวกรยานอย่างแน่นอนแล้วเราจะต่อสู้กับพวกเขาได้อย่างไร ข้าไม่อยากตัดสินใจในขณะที่หัวใจกำลังมีคำถาม หวังเยียนก็กล่าวว่าพูดได้ดีข้าเข้าใจสิ่งที่เจ้าเป็นกังวลและเจ้าก็พูดถูกหากเจ้าตั้งใจจะไล่ตามอาวุธยานคนที่เริ่มต้นจากการเป็นวิญญาจารย์จะไม่สามารถไล่ตามวิศวกรยานได้แต่เจ้าลืมข้อดีของตัวเองไป หากวันหนึ่งเจ้าสามารถเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์ได้เจ้าก็จะได้รับทักษะที่ทรงพลังอย่างแน่นอนทักษะยานเหล่านี้ก็ไม่ด้อยไปกว่าอาวุธยานระดับ9นอกจากนี้ร่างกายของเจ้าสามารถเปรียบเทียบกับวิศวกรยานที่เลือกวงแหวนยานเพื่อเพิ่มพลังยานได้งั้นหรือไม่มันเป็นไปไม่ได้ นอกจากนี้ร่างกายของเจ้าในฐานะวิญญาจารย์จะแข็งแกร่งพอที่จะต้านทานวงแหวนยานที่แข็งแกร่งขึ้นได้ หากเจ้าได้รับแหวนยานที่มีพลังมากกว่า เจ้าจะไม่ได้รับพลังวิญญาณมากขึ้นหรือไง สำหรับวิศวกรยานจะไม่สามารถแข่งขันกับวิญญาจารย์ในแง่ของร่างกายได้ เจ้าเพียงแค่ต้องค้นหาอาวุธยานที่เข้ากันได้ เพราะอาวุธยานเป็นเพียงอาวุธของเจ้า ในทางกลับกันอาวุธยานก็เป็นทุกอย่างของวิศวกรยาน เนื่องจากความแตกต่างเหล่านี้ วิญญาจารย์จึงจำเป็นต้องใช้อาวุธยานตราบเท่าที่ตัวเขาเองแข็งแกร่งเพียงพอ เมื่อเปรียบเทียบกับวิศวกรยานแล้ว เจ้าจะมีข้อได้เปรียบบางประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเจ้าพิจารณาถึงข้อเท็จจริงที่ว่าวิศวกรวิญญาณธรรมดาจะไม่มีวันสามารถไปถึงระดับ10ได้ การเข้าสู่วิศวกรวิญญาณระดับ10ทำได้อย่างไร นั่นมีเพียงวิธีเดียว คือเจ้าต้องสร้างอาวุธญาณระดับ10ที่น่าสะพรึงกลัวและสามารถควบคุมมันได้ ซึ่งต้องใช้ระดับการฝึกฝนระดับอัครพรหมยุทธ์ซึ่งหมายความว่าเจ้าจะต้องมีระดับการฝึกฝนระดับ 95 หรือสูงกว่านั้น หากเจ้าล้วนเป็นวิญญาจารย์ ข้าแน่ใจว่าเจ้าคงรู้ดีว่าการฝึกฝนไปไกลเท่าไหร่ก็ยิ่งยากขึ้นเท่านั้น แม้แต่ดินแดนนี้มีวิศวกรยานกี่คนที่สามารถไปถึงระดับราชทินานามพรหมยุทธ์ได้ ซึ่งข้าสามารถนับมันได้ด้วยมือเพียงข้างเดียว ข้าขอถามพวกเจ้ามีกี่คนที่สามารถกลายเป็นอัครพรหมยุทธ์ได้ ข้าสามารถบอกได้เลยว่าไม่มี เช่นนั้นวิญญาจารย์ระดับสูงบนแผ่นดินจึงจำเป็นต้องเน้นจุดแข็งของพวกเขาในฐานะวิญญาจารย์ไปพร้อมกับการฝึกฝนอาวุธญาณ แม้ว่าวิศวกรวิญญาณระดับ10จะปรากฏตัวขึ้นจริง มันก็เป็นเรื่องยากมากสำหรับบุคคลนั้นที่จะต่อสู้กับอัครพรหมยุทธ์ผู้มีพรสวรรค์ซึ่งครอบครองอาวุธญาณระดับ9 เมื่อได้ฟังเช่นนี้สายตาของสีซานสือเต็มไปด้วยการรู้แจ้งก่อนจะพูดว่าใช่แล้วอาจารย์หวังท่านเป็นคนที่สามารถให้ความกระจ่างแก่คนอื่นได้อย่างแท้จริง สำหรับวิศวกรญาณที่ฝึกฝนเพียงพลังวิญญาณนั้นก็ยากที่จะพัฒนาเมื่อเทียบกับเรา ข้าเข้าใจ ข้าเข้าใจแล้ว ความมั่นใจของหวังเยียนเพิ่มขึ้นทันทีเมื่อเขาเห็นสีซานสือเชื่อมั่นในคำพูดของเขาและแววตาของเขาก็แสดงความมั่นใจในตนเองพร้อมพูดว่าในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี้ข้าได้สังเกตรูปแบบการต่อสู้ของโรงเรียนต่างๆซึ่งข้าสังเกตเห็นว่าโรงเรียนที่มีภูมิหลังที่ลึกซึ้งนั้นก็ได้ผสมผสานระหว่างวิญญาจารย์และอาวิญญาณแต่โรงเรียนเหล่านั้นส่วนใหญ่ ก็ยังคงพยายามหาระดับการหลอมรวมที่สมบูรณ์แบบ ในทางกลับกันข้าสังเกตเห็นสิ่งต่างๆมากที่สุดที่มาจากโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณแห่งราชวงศ์สุริยันจันทรา แม้ว่าพวกเขาจะไม่เคยปิดบังอะไร แต่ข้าก็สังเกตเห็นว่าสมาชิกทุกคนในทีมสำรองของพวกเขาก็ล้วนมีวิญญาณยุทธที่ไม่ธรรมดา แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ลงสนามทั้งหมดแต่ข้าเห็นว่าความคิดของพวกเขาก็สอดคล้องกับของข้าโดยมุ่งเน้นไปที่การฝึกฝนของวิญญาจารย์ พวกเขาจะสามารถรับประกันได้ว่านักเรียนของพวกเขาจะกลายเป็นวิญญาจารย์ที่ทรงพลังจากนั้นพวกเขาจะสามารถใช้อาวิญญาณที่ทรงพลังได้ เอาล่ะตอนนี้พวกเจ้ายังมีคำถามอะไรอีกไหม อีซานสือก็กล่าวว่าอาจารย์หวังท่านทำให้ข้ามั่นใจ ข้ายินดีที่จะลองเพื่อประโยชน์ของโรงเรียนและเพื่อตัวข้าเอง ใช่โถหัวเราะและพูดว่าแน่นอนข้าไม่มีปัญหาแต่สิ่งที่น่าเศร้าก็คือข้าเป็นวิญญาจารย์สายอาหาร หวังเยียนก็พูดอย่างไม่ค่อยพอใจว่าปรามาจารย์ยานสายอาหารที่มีสีวงแหวนที่อายุ15ปีเช่นเจ้ายังต้องพูดอะไรอีก พรสวรรค์ของเจ้าถูกมองข้ามเนื่องจากวิญญาณยุทธของเจ้าที่เป็นหนึ่งในข้อผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดของแผนกวิญญาณยุทธที่ได้ทำในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ภายใต้ความช่วยเหลือจากทักษะญาณของเจ้าเป็นไปได้มากที่เจ้าจะเป็นหนึ่งในวิศวกรยานที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาพวกเจ้าทั้ง7คนแต่เจ้าต้องมุ่งเน้นไปที่การฝึกฝนเพียงอย่างเดียวข้าสามารถพูดได้เลยว่าวิญญาณยุทธของเจ้าทำให้เจ้าเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดบนแผ่นดินที่จะเป็นวิศวกรวิญญาณ ทางด้านเจนนานก็จ้องมองไปทางหวังเยียนซึ่งนางลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นว่าแต่เราต้องใช้เงินเพื่อซื้ออาวิญญาณอนาคตอีกทางอาวิญญาณก็ดูเหมือนจะมีราคาแพงมาก หลังจากได้ยินคำพูดแปลกๆของนาง ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นก็ตกตะลึง ความรู้สึกของหัวอีห่าวนั้นลึกซึ้งที่สุด เขายังจำครั้งแรกที่เขาได้พบกับเจียงหนานหนานได้ นางเป็นสาวงามอันดับหนึ่งของลานด้านนอกที่พยายามเจรจากับเขา ราวกับว่านางขี้งกมาก สีซานสือก็พูดขึ้นทันทีว่าข้าจะจ่ายให้เจ้าเอง ราวกับว่านางกำลังคิดอะไรบางอย่าง เจียงหนานหนานก็ขมวดคิ้ว พร้อมพูดโพ่งด้วยความโกรธทันทีว่าไปให้พ้น สีซานสื่อเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็ทำราวกับว่ากำลังคิดอะไรบางอย่าง เขาก้มหน้าอย่างเชื่อฟังโดยไม่คิดหลังจากถูกตะโกนใส่ นอกจากการรู้สึกผิดอยู่บ้าง เขาก็ดูไม่ค่อยพอใจนัก รูปลักษณ์ของเขาให้ความรู้สึกราวกับว่าเขาเป็นคนที่ถูกรังแก เมื่อได้ฟังเช่นนี้ หวังเยียนก็กล่าวอย่างอบอุ่นว่า นานๆเจ้าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะโรงเรียนจะจัดการเรื่องเงินเอง อย่างน้อยก็จนกว่าเจ้าจะสำเร็จการศึกษา เจ้าก็เป็นศิษย์หลักของโรงเรียน และหากเจ้าสามารถเข้าไปในลานด้านในได้ในอนาคต โรงเรียนจะให้ค่าครองชีพจำนวนมากแก่เจ้า และก็ยังมีเงินรางวัลสำหรับการทำภารกิจผู้พิทักษ์ได้สำเร็จ นอกจากนี้นักเรียนโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ของเราก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องการเงิน สายตาของเจียนนานๆเป็นประกาย ขณะที่นางพูดทันทีว่า ถ้าอย่างนั้นข้าก็ไม่มีปัญหาเช่นกัน ในที่สุดก็มาถึงคราวของหัวอีหาว เมื่อเขาและหวังเยียนสบตากัน เขาก็ได้รับคำตอบแล้ว หัวอีหาวพูดด้วยรอยยิ้มขมขื่นว่า อาจารย์หวัง ข้ามีเพียงปัญหาเดียวเท่านั้น นั่นคือ ไม่มีอาวุธยานที่ข้าสามารถซื้อได้ ใช่โถก็พูดขึ้นทันทีว่า ผิดแล้วมีบางอย่างที่เจ้าสามารถซื้อได้ หัวอี้หาวก็มองไปทางเหอใช่โถอย่างสงสัย เหอใช่โถหัวเราะและลูบศีรษะโล้นของเขา ขณะที่พูดว่าเมื่อเจ้าเข้าไปในสนามประมูลเจ้าจะเข้าใจ เกือบทุกการประมูลอาวิญญาณจะอยู่ที่นั่น ทางด้านเซียวเซียวก็พูดว่าข้าก็ไม่มีปัญหาเช่นกัน เดิมทีข้าวางแผนที่จะกลับไปฝึกฝนอย่างหนักเพื่อซื้ออาวิญญาณประเภทบินได้ เพื่อเล่นมันหลังจากที่ข้ากลายเป็นปรามาจารย์ญาณมันคงจะสะดวกมากขึ้นจริงๆ เมื่อเห็นว่าสถานการณ์โดยรวมคลี่คลายแล้ว หวังเหยียนก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก เขาก็หัวเราะพร้อมพูดว่านั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว เอาล่ะหวังตงแล้วเจ้าล่ะ เจ้าไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม งั้นเราก็ไปเข้าร่วมการประมูลกันเถอะ ทว่าสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดก็คือ หวังตงที่เงียบอยู่นานจู่ๆก็เงยหน้าขึ้น เผยเห็นสายตาที่แน่วแน่ พร้อมพูดอย่างเฉียบขาดว่า ไม่ ข้ามีปัญหา ข้าไม่เต็มใจที่จะใช้อาวิญญาณ พวกเจ้าไปเถอะ ข้าจะกลับก่อน ทันทีที่พูดจบ เขาก็หันหลัง และก็มุ่งหน้าไปยังโรงแรมแกงชิงหวง หัวอี้หาวรีบวิ่งตามหวังตงไปทันที พร้อมถามว่าหวังตงเจ้าเป็นอะไรไป แม้ว่าหัวอี้หาวจะไม่รู้ว่าหวังตงรู้สึกอย่างไร แต่การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนี้ทำให้เขารู้สึกหนักใจเล็กน้อย เช่นเดียวกับคนอื่นๆ เขาไม่คิดว่าหวังตงจะมีปัญหาใดๆ เขาไม่เคยได้ยินหวังตงปฏิเสธอาวิญญาณอย่างรุนแรงมาก่อน และยิ่งไปกว่านั้น อาจารย์หวังเยียนเพิ่งให้คำอธิบายถึงสถานการณ์จริงมากมายก่อนหน้านี้ ทางด้านหวังตงก็หยุดฝีเท้าลงชั่วขณะ แล้วก้มหน้าลงเล็กน้อย ก่อนจะตอบว่า อี้ห่าวข้าไม่เป็นไร ข้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่หัวใจของข้าไม่ต้องการสิ่งนี้ ข้าไม่ต้องการที่จะใช้อาวิญญาณ พวกเจ้าไปเถอะ ข้าจะกลับไปรออยู่ที่โรงแรม หัวอี้ห่าวต้องการพูดอะไรมากกว่านั้น แต่หวังตงก็ยกมือขึ้นเพื่อหยุดเขา พร้อมบอกว่าไม่จำเป็นต้องโน้มน้าวใจข้า ข้าไม่เป็นไร ข้าแค่ไม่อยากใช้อาวิญญาณเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของตัวเอง ซึ่งบางทีมันอาจจะรู้สึกดีกับมันในภายหลัง แต่ข้าก็ยังไม่สามารถยอมรับมันได้ ข้าเข้าใจสิ่งที่อาจารย์หวังพูด แต่ข้ายังต้องกลับไปคิดทบทวนอีกสักหน่อย หัวอี้หาวไม่ได้พยายามเกลี้ยกล่อมหวังตงอีกต่อไป เพราะเขารู้ดีว่ามันยากที่จะลองเปลี่ยนใจเพื่อนที่ดีที่สุดของเขาเมื่ออีกฝ่ายได้ตัดสินใจบางอย่างไปแล้ว หลังจากที่เห็นหวังตงเดินออกไปแล้ว หัวอี้หาวก็กลับมาที่กลุ่มก่อนจะบอกทุกคนว่า เขาไม่เป็นไร เขาแค่ไม่ชอบใช้อาวุธยาน อาจารย์หวัง พวกเราไปกันเถอะครับ ทางด้านหวังเยียนพยักหน้า พร้อมพูดรอยยิ้มว่า ไม่เป็นไร พวกเจ้าทุกคนต่างก็มีแรงบันดาลใจเป็นของตัวเอง ข้าไม่คิดว่าจะสามารถโน้มน้าวพวกเจ้าทุกคนได้ตั้งแต่แรก ซึ่งข้าก็พอใจมาก ที่พวกเจ้าทั้ง6คนเต็มใจที่จะทดลองใช้มันไปกันเถอะ เพราะการประมูลกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว จากภายนอกหัวอี้ห่าวก็คิดว่านี่เป็นสนามประมูลขนาดเล็กและดูเหมือนว่าตัวอาคารก็ไม่ได้ใหญ่มากนัก แต่หลังจากเข้ามาแล้วเขาก็ตระหนักได้ว่าตัวเองได้เข้าสู่โลกที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เนื่องจากสนามประมูลส่วนใหญ่ตั้งอยู่ใต้ดิน ซึ่งอาคารหลังนี้ก็เป็นเพียงทางเข้าเท่านั้น หลังจากเดินเข้าไปในสนามประมูล ขณะที่เดินลงไป พวกเขาก็พบกับบันไดที่ปูด้วยพรมแดงกว้าง 5 เมตรทอดยาวลงไป ทว่า พวกเขากลับไม่เห็นพนักงานที่จะนำทางพวกเขาเข้าไปที่ด้านใน พวกเขายังคงมุ่งหน้าลงไปข้างล่าง ซึ่งหลังจากลงไปลึกถึง 20 เมตร พวกเขาก็มาถึงพื้นที่ลงทะเบียนในที่สุด ทางด้านหวังเยียนก็ได้ทำขั้นตอนที่ซับซ้อนบางอย่างเสร็จแล้วก่อนที่จะมาที่นี่ พร้อมมอบป้ายทะเบียนให้กับทุกคนด้วยเหตุนี้ สาวชุดกี่เพ้าสีแดงจึงพาพวกเขาเข้าไปด้านใน
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ เรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้น รอลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ